เอาทุกท่านตอนนี้เปลี่ยนแผน เอาผู้หญิงไปมามา
ไปเขาไปเลี้ยง
เออ ไปไป
เอามาเลี้ยงมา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 เลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยง
<laughs> มามามาผู้หญิงมาหมด เออ
คนละไม้คนละมือ
ผู้ชายไม่ไหวแล้ว มันหนักเกิน
โยกไปแจได้ได้ ง่ายไปพี่มันทางพี่ได้ทางพี่ได้ มาทางพี่เด้อ
ไม่กินแล้วไม่ต้องไม่
เอาลองดูทุกท่าน
คุณบ่า เป็นยัง
อืม
ขึ้นได้เลยมาไม่ใช่กันแล้ว
ใช่ใช่กันไม่ไหวมีแล้วแม่
รอเตี้ยเตี้ยก็ รอที่รอที่ เตี้ยเฮ็ดไหมล่ะบ่ต้องเฮ็ดใส่ของล่ะ
ไปเร็วนั่งรอก่อน นั่งรอก่อน ไปเร็วไปเร็วนั่งที่เรา
การบุญเนาะ
เบิดน่ะ
อย่าดื้อนะอย่าดื้อ
เบิดล่ะ
เอา ใกล้สำเร็จแล้ว ศาลาน้อย ว่าคนหลายปันนี้บ่บ่ไหวกันจักสิวันอะไรละ
เอาเลยนะ
นะ
ผู้หญิงผู้ชายก็สลับกัน
ตอนนัด เอาเอาไปเจาะกับเบิดระวังนะจะได้
เอา หนึ่ง หนึ่งสองสามโอ้
ผ่านผ่านเมื่อยบอกเด้อพอได้นักบอกกันเด้อ เฮ้ย
ตกหลุมตกหลุม
เออเบิ่งลมเด้อ
ระวังระวังหลุมหลุมหลุม
เอาเข้าเมื่อยก่อน วางก่อนวางก่อน
โอ้ย
มาลักมาลักลุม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  โอ้สำเร็จคือของเรา
แน่คันบ่ได้ผู้หญิงนี่บ่แล้ว
ถ้าพนมไพรแกมันยิ่งได้เฮ็ดได้
วางก่อน โอ้ย โอ้ โอ้ เอารถออกบ่ เดี๋ยวรถเดี๋ยวเดี๋ยวรถออกกัน
หมุนนะหมุนนะเดี๋ยว
เอารถออกกัน
หมุนเลยหมุนเลย
อืม
โอเค
เดี๋ยวนะตัวนี้เดินหน้าต้องไป เออเดินหน้าต้องไป
ไปไปไป เปลี่ยนแผน
ที่ไหน
เออในเดินหน้าคือบุญกูต้อง
หมุนเลยมันเข้าอ่ะ
เออเอาด้านนี้ด้านหน้าอาจารย์ด้านนี้ด้านหน้า
เออเดี๋ยวหมุนก่อนเดี๋ยว
เลี้ยวบ่
ทางไหนทางไหนไปทางไหน
ทางนี้หมุนไปพุ่นไป
ฮะหมุนบ่
อ้าวไป
เออสอง
หมุนไปทางไหน
เออ
เฮ้ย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 
เป็นยัง
ขยับไปละคุณ
เออไป
ไหนมาช่วย
กำลังมา
โอ้
ซอยอ่ะ
ตะขมักผู้ช่วยมันย่อมาได้ดิแข้งมันหัก
ปูขมักปูขมัก
เป่ากระทาก่อน
ขมักมาแล้วอ่ะ
ปู่ฤาษีมาแล้ว มามา
มาปูเร็ว
เขาหาอยู่ข้าวจอดรถ
มามา เดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนได้บ่ยัง
เอาคนอ้วนนี่บ่
หมุนไปไหน
หมดหมด หมุนไปใช้เอาหมุนหมุนหมุน โอ้ย เอาไปคนก่อน เอา
โอ้
ข้าข้ามึงก่อน
เดินหน้าไปพุ่นแล้วก็หมุน
ข้านี่แหละ
ตัดบ่ ตัดอยู่บ่ เอาแหวกเอา
เออ
มา
ได้อีกหลายคน
อ้า ยกมาขึ้นทางนี้
โอ้ยจบพลังนี้แล้วก็แม่
โอ้
เยี่ยมไป ห้องเอาน่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหน
ให้มันอยู่รักนั้นรักนั้นให้อันนี้ให้ยกตุ้ย
ไปโยกไปโยกมาเตอได้นะไปตา
เออ เออ
ตามาเลยนะ
ไอ้เมียงนี่นะมันเนี่ยนะไอ้เมียงแน่ก็โยกพื้น
ไปโยกก็โยกไปตาเธอตาเธอกี่โยก
เที่ยงตัวเนี่ย
เมียงเมียงเมียง
ทำยังไงกันถามไปถึงนั่น
เที่ยงตาหรือว่าไง
ตาเรื่อง
แต่เพิ่งก็ว่าเอียง
มันไม่ได้ ก็ได้ได้อ่าบุญยินสไนได้
ไหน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 
มากิ้งเฮ็ดเนี่ย
ยังจะได้เอียง
ไม่ยอม ขยับมานี้ได้ป่ะเพราะเดี๋ยวหน้าฝนนะน้ำท่วม ขยับมาข้างหน้าอีกหน่อยนึงมายก เดินหน้าเดินหน้า
เดินหน้าต้องขยับมานี่
เออเอา
นี่ได้หรือว่า
บ่บ่บ่อยู่ด้านนี้หมดตอนนี้อยู่ที่
พูดแล้วนั่น
เออขยับมานี่
ขยับอ่ะไป
บ่ที่นี่เหรอ
เอา
เอาเอา
ว่าเอามาจุ
ได้ไหน ได้อยู่บ่ หรือว่าอีกนิดนึง
เออเดี๋ยวจะห้องทางขึ้นขึ้นเนาะ
เออแบบนี้ก็ดีเนี่ยมันสูงดีเนาะ จะได้ไม่ต้องย่างต่ำ เออเด็กการ
สาดดินเข้าแล้วก็ยก
โอ้ ป้าตอนแรกว่าจะไว้พรุ่งนี้ สำเร็จพี่น้องเอ้ย ป้า สามัคคีคือพลังจริงๆ
อยู่ได้เพราะผู้หญิง
<laughs>
ไม่เขา
เออแน่นอนดี
นึ่งข้าวให้กิน ทำอาหารให้กิน
นี่ทุกท่านตอนแรกนึกว่าไม่ไหวว่ารอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้รอรวมคนก่อนค่อยยก ไปไปมาๆก็เลยเอาเอาผู้หญิงมาซ้อยน้ำ เออ
ไม่
ดูดิ
แข็งแรงกว่าเฮาอีก
ฮะสำเร็จพี่น้องเอ้ย สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เอาฝากไว้ท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ